ภูเขาสเปน
C'est un mur,
<laughs>
comme un mur. Ah,
นอนดีไหมเมื่อคืนที่โรงแรม
Non, dit.
นอนสามคน
Ouais, ça fait mal au dos un peu.
ที่นอนมันนุ่มใช่ไหม
Ça va.
เรากำลังจะไปที่เมือง ไปไหนอะ Ça s'appelle comment?
La montagne de Montserrat.
อองเซียอันนี้คล้ายๆกับโดโลมิตไหมประเทศอิตาลี
Ça ressemble. On va visiter la montagne.
Montagne สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้ากัน อยู่ข้างบนนี้ ขึ้นไปบนภูเขาแต่ไม่ถึงกับยอดนะคะ อยู่ตรงนี้ เป็นmonastery นะคะ วิหารศักดิ์สิทธิ์ของคนคริสเตียน ที่แบบพวกพระอะไรเขาอยู่กัน <laughs> ที่ไหน
Prendre le téléphérique Montserrat.
Montserrat
La montagne.
ขึ้นไป จ่ายตังค์ขึ้นไปบนตัว Gracias. โอ้ C'est combien? Il y a ticket ou pas?
40 euros.
Il n'y a pas de carte là, ticket.
Non, c'est QR code.
QR code สำหรับเข้าไป นี่ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วอ่ะไปกัน
กลัวไหม
<laughs> กลัว Devant.
Stand over by the window.
Yeah, we'll stay by this window. I want to look at the view over this side.
T'as vu, c'est ouvert.
Can I put this
Ah oui, c'est ouvert.
We don't need that.
เปิดด้วยอ่ะ
We get it on the way back.
Good idea.
Is that? No, it's a bit glowy here, isn't it?
C'est parti.
Yeah.
Notre voiture. กลัวไหม
น่ากลัวพ่อทำเหมือนคนจริง
กลัวไหม
See everything. All the cars look like little
น่ากลัวไหม
Ça va.
It's like a monastery. La basilique. อันที่เราไป information ว่า monastery seal เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิหารกันบาซิลิก้าคนละ 8 ยูโรนะคะ บาซิลิก้า ทางเข้าอยู่ตรงนี้ สวยไหม
C'est joli.
เอาไปจุดกระทิบ ดับเลย ดับ ไป Make a wish. เอาเม็ดอุบ ตรงนี้ก็ได้ Easy อย่าดู ไหนทำยังไง ไม่ใช่ หัวใจ
ใจ เลี้ยวซ้าย
หัวไหล่ซ้าย หัวไหล่ขวา
หนึ่ง สอง สาม สี่
สาธุ
อยู่ไหน Voilà.
Arrivé. เอามาถ่ายตรงนี้มา เหนื่อยเหรอ
30 นาทีขึ้นสูงอ่ะ
ปิดเหรอ
Antes.